บวบใส่ก่อนค่ะ บวบใส่ที่หลังแม่บ่าว
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ท่านผู้ชม พอกันย่ามมืดครับ คืนวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
แยงบ้านได้นี่
เมนูอย่างไรเจ๊
แกงหน่อไม้ค่ะเอาบวบมาเอาลง
แกงหน่อไม้พี่น้อง นะครับ นานี้นาให้นาหน้า
มีต้นหน่อไม้นี่แหละน้ำ
นาดำหน้ากินแต่หน่อไม้นี่แหละ <laughs> เป็นหน่อไม้นั่งดินท่านผู้ชม
นอนนั่งดินเล็ด
เออเจเล่าไป
หาบ้านตะหน้าแม่หมู
น้ำไปซับมาตนาไม่หมู <laughs> นอนนั่งดิน
ไม่ได้ซื้อค่ะ
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ครับ พอกันทุกคำทุกมือได้พี่น้องเด้อนะครับ
สวัสดีค่ะ เมียน
อ่าอยู่ที่ขั้วบ้านเจลอตเตอรี่นี่พี่น้องขั้วบ้านๆมอแหกแต่กระโบกระหอยตามนี่ละ
แล้วผักกระแยง
ผักกระแยงอันนี้ยังก็เจ
ผักกระแยงบ้าน
ผักกระแยงพี่น้องหอมหอม
หอมอีหลีเด้
ผักกระแยงหน้าบุนี่
แมนเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกเอาดิเอาอยู่น้ำไฮหน้าแม่เบาเถาบ่ได้ปลูก
นี่พี่น้องเนี่ย บ่ อืม
มันมีอันอันอันต่อใหญ่ๆหันอันนี้มัน
โอ้หอมหอมหอมพี่น้อง
หอมคนละอย่าง
ใส่แกงหน่อไม้
แมนเขาก็ต้องใส่ผักคุณตู่
คักพูดแล้วพี่น้องเนี่ย บ่ได้ใส่แมงลักพี่น้อง
ผักอะไรนี่จะน้อยเจ๊ก็เอาลงเลยนี่
ถ้าใส่ผักกระแยงเราจะบ่ใส่ใบแมงลักพี่น้องเนี่ย
แมน
นะครับเพิ่นล่อบวบสุกนี่
รอตะบวบสุกเท่านั้นนี่เบาเถา
พี่น้อง เจแล้วใส่อ่าอย่างก่อนปลาหมึกน้ำบ่
ปลาหมึกน้ำ
ปลาหมึกแห้งพี่น้อง
มะแกงลายมือนี่
นะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับใส่ปลาหมึกแห้งเขาไม่เข้าไปน้ำมันจะเพิ่มความนัว
แมน
ในแกงหน่อไม้อื
ปลาหมึกแห้ง
ม
ต้องใส่ยังไง
อ่า อยู่ในโคกเองเลยเจ
เอาข้าวเบียร์อุ้ยลืมข้าวเบียร์โอ้ย
อ่า พี่น้องแกงหน่อไม้ขาดบ่ได้คือข้าวเบียร์
ข้าวเบียร์ค่ะ
ข้าวเบียร์คือข้าวข้าวสารข้าวแซ่นะครับข้าวเหนียวข้าวแซ่นี่แหละ
ข้าวแซ่
แล้วก็มาตำนะไปใส่ในอ่า
มาใส่หลายดอกเบาถาว่าบ่มักอันนั่น
อ่า ใส่ให้มันข้นจักหน้อยพี่น้องนี่
แม่นใส่ละนี่
นะครับ นี่ครับ
มาใส่หลาย
แกงแบบบ้านเฮาบ้านนอกเฮาแกงแบบอีสานเฮานี่แหละพี่น้อง
แม่น
แอบ นานี่นาดำหน้าพี่น้อง <laughs> ฝนกระตกดี นะครับสมัยตะพอตะแม่นะเจนะ
โอ้ยแม่น
ดำหน้าไปน้ำก่อนขึ้นเที่ยงนี่กับพี่น้องก็ไปหาหาหน่อไม้ไปน้ำ
แกงฮ้อนๆแม่น
ขึ้นมากับตำหุงแกงหน่อไม้เท่านั้นพี่น้องบ่มีหยังสมัยตะกี้
แม่น
หากินน้ำไห้น้ำหน้า
ตัวนี้พันสบายได้เบาเถ่า
อ่า
เนี่ย
ทอดไข่น้ำมาเจ
สิไข่เจียวไข่ทอดไข่
เจแล้วก็จะ
เบาเถ่าว่ามักใส่หอมก็เลยใส่กะทิตำมักทั่ว
อ่า โอ้เจแล้วถอดมือขึ้นนี่แสบพี่เจ
แซ่บบ่
ถอดถอดแบบบ่ต้องกรอบหลายเอาลงเจลง
เอาลงเลยได้นี่
อุ้ยใส่ผักขะแยงเข้าไป
หอมอีหลีเนาะหอมแบบบ้านๆเลย
อ่า ผักขะแยงมันหอมไหมพี่น้องนาเนี่ย
ผักกระแยงบ้านเฮาเนี่ย
เอานะครับคุยกับเจจักหน่อยท่านผู้ชม
<laughs> อย่าเพิ่งเสียเด้อ
อ่า คุยกับเจจักหน่อยคืนนี้นะครับจะพามารับชมครับอ่า พี่ชายร้อยเอ็ด นะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ
เสร็จแล้ว
ล่างอย่างเดียวด้วยพี่น้องเด้อนับเลขวิ่งล่างตัวเดียวอ่า นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด คืนนี้นะครับเพิ่นว่าจะโทรหาบ่าวเฒ่านะครับเวลาประมาณสามทุ่มคือเก่าท่านผู้ชม อ่าเอาหาผู้ใดรอมี เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอก็มีและก็จะย้ำ อ่าย้ำพี่น้องลับพี่ชายร้อยเอ็ด อ่า เลขลับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเขา
โอ้ได้บ่
ช่วงนั้นเขามาซีหางวดติดกัน้
โอ
อ่าคืนนี้จะย้ำให้พร้อมท่านผู้ชมนะครับคืนนี้นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มาฟังน้ำกันชุดล่าง นะครับชุดล่างนี่จะเป็นสูตรของเพิ่นเองนะครับเลขวิ่งล่างตัวเดียว นะครับเพิ่นว่าโอ้เพิ่นหาลอตเตอรี่ไว้หลายแล้ว
ตัวใด
อ่าจังมาชมมาฟังน้ำกัน ก็จะทอดไข่ต่อไปเจ๊
ทอดไข่แล้วก็สิตำทั่ว
โอ้เจ๊
ฮะ
คนให้ เอฟ ซี เบิ่งดู
โอ้
พี่น้องหอมหอมแกงหน่อไม้ เอ้ใส่ผักกระแยงพี่น้อง
ใส่ปลาหมึก
ใส่ผักกระแยงใส่ปลาหมึกอ่า
นี่ปลาหมึก
หอมหอมเอานะครับผมบ่ได้ทายตอนกินให้เบิ่งดอกนะครับทายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
เอาเจ๊ต้องหากระทะ
อ่า จักน้อยหากระทะเจแล้วจะทอดไข่แล้วก็จะตำทั่ว
เจ๊กระทะเหล็ก
นี่พี่น้องทั่วนี่ก็ทั่วกรอบกรอบนี่ทอดไข่เอานะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับชุดล่างอย่างเดียวและก็เพิ่นเกิดจะย่ำลับพี่ชายร้อยเอ็ดพี่น้องเลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังไปฟังไปชมน้ำกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชม นะพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผม ล่างอย่างเดียว นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็จะให้เพิ่นย้ำเลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดนั่นด้วยพี่น้องเด้อนะเพราะว่าโค้งสุดท้าย ใกล้มาแล้วนะครับ อ่าเอานะครับเวลาตอนนี้จะสามทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้บ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเพราะว่าดึกแล้วนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็จะพักผ่อน มาชมมาฟังน้ำกันนะครับ สวัสดีครับพี่ชายเรศครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
บ้าเขาครับ
<laughs> พอกันงามดึกคือเก่าเนาะ อ่า
ครับผม
อ่าชุด ชุดลับพี่ชายร้อยเอ็ดให้มาแล้วนะครับเนาะ
ครับผมหายไปแล้วครับ
อ่าเมื่อนี้จะเป็น ชุดล่าง ล่างอย่างเดียว
ครับผม
สูตรของพี่ชายร้อยเอ็ด
ครับ ครับผม
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมอ่า จะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผม มีงวดเขางวดหลุดก็มี อ่างวดนี้ได้แล้วมันบ่ครับ
ครับผมได้แล้วครับ
อ่ามั่นใจว่างวดนี้
มั่นใจครับ เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ
โอ้ ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับผม
อ่าเอาได้ตัวไหนครับผม
ได้สี่ครับ
อันนี้เป็นเลขนะครับซี่นี่
ล่างครับวิ่งล่างครับ
วิ่งล่างสี่เม็ดเดียว
ครับสี่เม็ดเดียวครับ
วิ่งล่างสี่ท่านผู้ชมสี่เม็ดเดียวเลขวิ่งเพิ่นจะตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับบอหลายตัวนะครับวิ่งล่างสี่เม็ดเดียวครับ
ครับผม
จับคู่คู่ไหนเนี่ยครับ
สี่สามสี่หกสี่เก้าครับ
สี่สามสี่หกสี่เก้า
ครับผม
โอ้ สี่หกตัวเก่าไม่อีกบ่ครับ
บ่แน่ครับบ่แน่คือกัน <laughs> อาจมีสิทธิ์ลงล่างก็ได้ครับ
อ่า
เพราะว่าเพื่อไว้เพื่อไว้ครับ
งวดที่แล้วสี่หกไปบน
ครับ
งวดนี้อาจมาลางอ่า
เป็นไปได้คือกันครับ เพราะว่าเพื่อไว้ครับ
อ่าเน้นเน้นคู่ไหนครับมักคู่ไหน
มักซี่เก้าครับ
เน้นที่สี่เก้า
ครับผม
ที่ว่าได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วได้ตัวไหนครับผม
สี่เก้าครับ นักสี่เก้า
สี่เก้า โอ
ครับผม
้ เอาท่านผู้ชมถ้าชุดล่างเลขล่างนะครับพี่น้องเลขล่างจะเป็นสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับเป็นสูตรของเพิ่นเองนะครับงวดนี้เพิ่นได้สี่เม็ดเดียววิ่งสี่นะครับสี่สามสี่หกสี่เก้านะครับเพิ่นว่าเพิ่นได้ลอตเตอรี่สี่เก้าไว้หลายใบแล้วนะครับอ่าแต่ผู้ใดมักสี่สามสี่หกก็ติดไปได้พี่น้องเด้อนับหรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆล่างจับมาใส่ซีเด่นซีเล่นมาครับงวดนี้
ครับผมเน้นสี่เลยครับ
โอ้สี่เก้าได้ลอตเตอรี่หลายใบแล้ว
ครับผมได้หลายใบแล้วครับ
ได้จาก โอ้มั่นใจสี่เก้า
มันใจสี่เก้าครับ
สี่สามสี่หกนี่เป็นตัวร่อง
เป็นตัวร่องครับ เป็นตัวกันไว้ครับผม
เป็นตัวกันหน่อยอ่าเอานะครับอันนี้เป็นชุดล่างชุดล่างของพี่ชายร้อยเอ็ดเอาเลขลับเลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นนั่นนะครับใกล้เข้ามาแล้วนับได้มาตัวใดเลขลับที่ลงให้ เอฟ ซี
ครับเดมาหาสามหนึ่งครับ
ครับเลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดห้าสามหนึ่งครับ
ครับผมตกกันหาสามเจ็ดครับ
ตัวกันห้าสามเจ็ดนะครับสองตัวครับ
ครับผมสองตัวสามหนึ่งสามเจ็ดหาสามครับ
สองตัวสามหนึ่งสามเจ็ดห้าสามนะครับอันนี้ให้ติดให้ติดบนล่างไว้ได้พี่น้องเด้ออันนี้มาได้นะครับแต่ก่อนที่เพิ่นที่เบาเถาลงใหม่ๆนะครับรับพี่ชายร้อยเอ็ดนี่เลขลับเพิ่นนี่เขามาสี่หางวดท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับเพิ่งจะมาหลังๆก็มีหลุดแน่นะพี่น้องงวดหลุดเท่ากับว่าหลุดแต่ว่างวดนี้ นะครับอย่าเผลอ นะครับห้าสามหนึ่งตัวเน้นเลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดห้าสามเจ็ดตัวรองอันนี้ที่ลงให้ เอฟ ซี แล้วสามหนึ่งสามเจ็ดห้าสามนะครับชุดสองตัวนะครับหลักผู้ใดชอบหาหนึ่งหาเจ็ดตัดเอาได้พี่น้องเด้อเพิ่นบริตัดให้นะครับเพิ่นได้มากจังไดเพิ่นลงจังสั่นได้มากคือสองตัวสามหนึ่งสามเจ็ดและกะห้าสาม เน้นคักๆตัวใดครับชุดเลขลับนี่
ครับ สามหนึ่งครับ
เน้นสามหนึ่งอ่า
ครับผม
เอานะครับแล้วก็ชุดล่างอย่างเดียวอันนี้สูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดวิ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่งสี่ ตัวเดียวสี่ สาม สี่ หก สี่ เก้าเน้นไปที่สี่ เก้า นะครับชุดล่างนี้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเพิ่นได้หลายใบแล้ว สี่เก้านี่คือว่าพออยู่ใส่เอาเอาไว้เลยบ่
ครับผมพ่อเอาเลยเพราะว่า
อ่า
โอ้งวดนี้มักซี่ลางครับผม
อ่า มั่นใจว่าซีมาล่าง
มันใจซี่มาล่างเพราะว่า
โอ้
เฮ็ดสูตรแล้วมันลงโตกันสามสามล็อกเลยแหม
ครับลงที่ซีนี่บอก
ลงที่สี่
ชนกันสามสูตร
ครับ สามสูตรสี่สี่สี่แล้วก็เลยก็เลยยืนเลยเลยยืนพื้นเลย
อ่า อ่ะมาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอันนี้เป็นสูตรของเพิ่นเองนะครับล่างอย่างเดียวนะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่างสี่เม็ดเดียวนะครับสี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า อ่าแม่นปะครับผม
ครับผมแม่ครับ
สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้าเนาะ
ครับผม
เน้นที่สี่ เก้า
ครับผมเน้นที่สี่เก้าครับ
อ่า อันนี้ชุดล่างด้วยพี่น้องเด้อเอาแล้วก็ พี่ชายร้อยเอ็ดเอาพี่น้องอันนี้แคปแคปหน้าจอชุดนี้นะครับผม อ่าอันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดเอา อันนี้ครับเพิ่นย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ เลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผมอ่า สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะเพิ่นเน้นให้มากคือห้าสามหนึ่งตัวรองคือห้าสามเจ็ด นะครับสามหนึ่ง สามเจ็ด ห้าสาม นะครับเน้นที่สามหนึ่งกลับตัวด้วยผู้ใดมักหาหนึ่งตัดเอาผู้ใดมักหาเจ็ดตัดเอานะเพิ่นบ่ได้ตัดให้นะครับอันนี้ที่เพิ่นได้มาเพิ่นก็เพิ่นก็บอกตามที่เพิ่นได้มานะครับอันนี้ชุดลับพี่ชายเลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับอ่า อันนี้ ชุดล่างของพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ นะครับชุดหาสามหนึ่งนี่ก็ได้หลายใบเลยมั้งครับ
ครับผมก็ได้หลายใบอยู่ครับ
อ่า หาสามเจ็ดก็ได้หลายใบ
ครับผมก็ได้หลายใบ
โอ้อ่าชุดเลขลับเพิ่นเน้นสามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสามหนึ่งสามเจ็ดห้าสามอันนี้ชุดเลขลับ
ครับ
ถ้าผู้ใดมักอ่าสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับอันนี้อ่าเลขล่างนะครับเพิ่นสูตรของเพิ่นเอง วิ่งล่างสี่นะครับสี่สามสี่หกสี่เก้าเน้นที่สี่เก้า อ่า ชุดเน้นนี่มักสี่เก้าเล่นมาครับ
ครับผมมักซี่เก้าครับ
อ่าเอานะครับ อ่า เป็นยังไงฝนตกบ่ครับทั้งฝนฝนตกดีบ่
หยุดไปแล้วครับ ตกตอนช่วงเย็นๆหน่อยหนึ่ง
อ่า
ครับ
อ่า นะครับ เมื่อนี้เป็นวันหยุดบ่ครับหรือยังทำงานอยู่
อ๋อวันนี้เป็นวันหยุดครับ
ครับ <laughs> เอานะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากับขอบคุณนะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผม ขอบคุณพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผมไพ่ เอฟ ซี เฮงๆนะครับไพ่ เอฟ ซี โชคหมานนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชม พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับชุดล่าง นะชุดล่างอย่างเดียวแล้วก็ย่ำ เลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดนำเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผมขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูที่เป็นให้แนวทางมานะครับเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อเลขคำนวณแน่เลขถูกเลขฝันแน่นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจเข้าจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละ นะครับอ่า บ่าวเฒ่าขอบคุณครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคน นะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และกับทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้มานให้ยิ่งให้ร่ำให้รวยนะพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ